สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกันกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าททท.ค่ะเตรียมที่จะ ใช้กลยุทธ์ในการกระตุ้นนะคะให้นักท่องเที่ยวยุโรปนั้นเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดสี่ห้า ล้านคนนะคะในประเทศไทยค่ะ แม้ว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวในปีนี้นั้นจะชะลอตัวลงค่ะจากการชะลอตัวของนักท่องเที่ยวแต่ว่าตลาดที่เติบโตแล้วก็แข็งแกร่งก็คือตลาดระยะไกลที่เราเรียกกันนะคะซึ่งถือว่าเติบโตเกินนะคะก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยซ้ำไปค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่ยังขยายตัวได้อีกทำให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องเปิดเกมรุกค่ะเพื่อกระตุ้นตลาดนี้เพิ่มขึ้นแม้ว่าจำนวนอาจจะไม่เท่ากับตลาดของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่หายไปแต่ว่าก็เป็นตลาดที่คาดหวังได้ของไทยในปีนี้นะคะในการสร้างรายได้รวมกว่า ห้าจุดห้า แสนล้านบาทค่ะนางสาวสุรัตดาสรุติลาวัลย์นะคะผู้อำนวยการภูมิภาคยุโรปการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยค่ะว่านักท่องเที่ยวยุโรปเที่ยวไทยยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงแปดเดือนแรกของปีนี้ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะอยู่ที่ ห้าจุดสี่แปด ล้านคนนะคะถือว่าเติบโตสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขด้านรายได้ก็ขยับเพิ่มขึ้นในอัตราใกล้เคียงกันนะคะกับจำนวนนักท่องเที่ยวโดยนักท่องเที่ยวระยะไกลนั้นมีการใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทต่อเที่ยวนะคะทั้งนี้พบว่านักท่องเที่ยวยุโรปตลาดหลักนะคะก็ยังคงเติบโตได้ดีค่ะโดยประเทศเยอรมันขยายตัว สิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสเติบโต สิบเจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และก็สหราชอาณาจักรนะคะเติบโต สิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะรัสเซียนะคะบวก สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดดาวรุ่งนะคะที่มีแนวโน้มในการเติบโตได้ดีก็คือนักท่องเที่ยวตุรกีค่ะซึ่งก็เติบโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวโปแลนด์ค่ะบวกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ตลาดยุโรปใต้นะคะอย่างสเปนอิตาลีอิสราเอลคาซัคสถานยูเครนก็ถือว่ายังเติบโตได้ดีแม้ว่าบางตลาดนั้นจะมีปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์นักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อก็ยังเดินทางตามแผนที่ได้วางไว้ค่ะหากไม่ได้มีเหตุการณ์ปิดสนามบินที่กระทบถึงการเดินทางโดยตรงส่วนนักท่องเที่ยวกลุ่ม ซี ไอ เอส นะคะก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวไม่มากแต่ว่าเติบโตสูงค่ะเช่นอุซเบกิสถานนะคะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เบลารุสค่ะ หนึ่ง ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนให้ตลาดแตะหลักล้านคนนะคะ ได้แก่นักท่องเที่ยวรัสเซียค่ะ ที่ในปีนี้นะคะ คาดว่าจะได้ถึง สอง ล้านคน นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส ที่จะผลักดันให้ถึงตลาดละ หนึ่ง ล้านคนให้ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายรวมของตลาดยุโรปในปีนี้อยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า ล้านคนนะคะ ซึ่งปัจจุบันทำได้แล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจากเป้าหมาย เหลือใน สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้ละค่ะ ซึ่งก็เป็น ไฮซีซั่น เมื่อดูจากยอดการจองตั๋วล่วงหน้าในเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้ก็พบว่ามีการเติบโตถึง หกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมั่นใจนะคะว่าจะผลักดันให้ตลาดเติบโตเป็นตัวเลข สอง หลักได้ค่ะ แผนกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลนะคะ ททท.ต้องใช้กลยุทธ์ค่ะ Airline Focus เน้นทำ Joint Promotion ค่ะ กับสายการบิน เพื่อเพิ่มการเดินทางเข้าถึงประเทศไทย ทั้งเที่ยวบินประจำและก็เที่ยวบินเช่าเหมาลำ โดยในตารางบินฤดูหนาวนี้คาดว่าจะเพิ่มจำนวนที่นั่งบนเครื่องบินได้อีกราว ห้าร้อย ที่นั่งต่อวัน อย่างตลาดสหราชอาณาจักรนะคะ ก็มี British Airways ค่ะ เมื่อก่อนจะบินเข้าไทยเฉพาะช่วงฤดูการท่องเที่ยว ก็ประกาศเปิดการบินประจำตลอดทั้งปีแล้วนะคะรวมถึงสายการบินนะคะ North Atlantic ค่ะ ก็จะเปิดบินจากลอนดอน แมนเชสเตอร์ แล้วก็ออสโลเข้ากรุงเทพด้วยเช่นกัน ตลาดฝรั่งเศสนะคะ ก็มีสายการบิน Air France ค่ะ เปิดเที่ยวบินเข้าภูเก็ต จากเมื่อก่อนนั้นบินแค่กรุงเทพค่ะ ตลาดเยอรมนีนะคะ ก็มีคอนดอร์ค่ะ ส่วนในกลุ่มประเทศ ซี ไอ เอส นะคะ ก็มีสายการบินเบลาเวีย บินจากเมืองมินส์นะคะ เบลารุสค่ะ เข้ากรุงเทพที่ช่วงแรกนั้นจะบินแบบเช่าเหมาลำ สำหรับคาซัคสถานนะคะ สายการบินไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ ค่ะ ก็เตรียมที่จะเปิดบินตรงค่ะ เอามาตีดอนเมืองนั่นเองค่ะ ส่วนบางตลาดที่มีปัญหาการขาดเที่ยวบินตรงเข้าประเทศไทยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็จะส่งเสริมเที่ยวบินเช่าเหมาลำนะคะ ให้เปิดเที่ยวบินเข้าไทยเช่นในปัจจุบันค่ะ ในตลาดของโปแลนด์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับบริษัทนำเที่ยวเพื่อจัดทำ Charter Flight นะคะ เข้าไทย แล้วก็กำลังพยายามกระจายเส้นทางการบินสู่สนามบินอื่นๆ ที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นกระบี่และก็อู่ตะเภา นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ยังมีการใช้ซอฟต์พาวเวอร์และก็กลยุทธ์เฉพาะกลุ่ม เช่นมวยไทยค่ะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากในโปแลนด์ และก็ยุโรปตะวันออกการร่วมมือกับสถานทูตนำเสนอในกิจกรรม Thai Festival และก็จัดการปัญหาความขัดแย้งในบางตลาด เช่น ตลาดอิสราเอลค่ะ ซึ่งรักเมืองไทยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง แต่ก็ว่ามีบางกลุ่มนะคะที่ไม่เคารพวัฒนธรรมไทย จึงได้มีการจัดทำคู่มือนะคะ Do's and Don't ค่ะ ร่วมกับสายการบิน เพื่อให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ นางสาวชลดาสิทธิวรรณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานปรากค่ะ ซึ่งดูแลตลาดยุโรปตะวันออกก็ได้กล่าวค่ะว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นตั้งเป้าหมายกระตุ้นตลาดยุโรปตะวันออก ตลอดทั้งปีนี้อยู่ที่ แปดแส นเจ็ดหมื่นเก้าร้อย คน ซึ่งก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ก็ถือว่าเป็นบวกในทุกตลาดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวยุโรปตะวันออกเที่ยวไทยแล้วกว่า สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง คนด้วยกัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ อย่างโปแลนด์นะคะ จัดว่าเป็นตลาดดาวรุ่งค่ะ เติบโตต่อเนื่องทุกๆปี ล่าสุดมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสอง คน เพิ่มขึ้น สามสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตแข็งแกร่งที่สุดในสหภาพยุโรปนะคะ หรือว่า อี ยู มี จี ดี พี growth นะคะ ของโปแลนด์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่บวก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าโปแลนด์ได้พัฒนาประเทศมาตั้ง สิบ กว่าปีแล้วนะคะ โดยวาง positioning ของประเทศให้เป็นฮับแห่งการผลิตทางด้านยานยนต์ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า รัฐบาลของโปแลนด์เพิ่งจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปเมื่อต้นปี ทำให้มีอำนาจการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโรดโชว์เพื่อกระตุ้นตลาดนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวโปแลนด์มักเดินทางในช่วง winter นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะมีระยะเวลาในการพำนักประมาณ สิบสี่ วัน มีค่าใช้จ่ายอยู่โดยประมาณ หกหมื่นแปดพัน บาทด้วยกัน หากเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะเลือกแพ็กเกจแบบ all inclusive ค่ะ แล้วก็ประเทศไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในการเป็นจุดหมายปลายทางที่แปลกใหม่นะคะ เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำตลาดนี้มานาน สิบ ปี รวมถึงความนิยมในมวยไทยและอาหารไทยด้วยนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวชาวยูเครนค่ะ ก็ยังคงขยายตัวนะคะ เพราะว่าแม้จะมีปัญหาขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ แต่ว่ากลุ่มคนที่มีกำลังซื้อก็ยังคงเดินทางมาเที่ยวไทย เห็นได้จากชาวยูเครนนะคะ ที่ได้เดินทางท่องเที่ยวไทยในช่วงของปีนี้มีแล้ว สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนด้วยกัน เพิ่มขึ้นถึง สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็อาจจะแตะนะคะ ห้าหมื่น คนได้ในปีนี้โดยทัศนคติของคนยุโรปตะวันออกต่อประเทศไทยนั้นดีมากค่ะ แล้วก็เป็นบวก โดยมีความรู้สึกว่าเป็นมิตร และก็ต้อนรับคนไทยนั่นเองนะคะ แต่ว่าปัญหาของยุโรปตะวันออกก็คือพื้นที่นี้ค่ะ ยังไม่มีเที่ยวบินตรงไปไทยค่ะ การเดินทางเข้าไทยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องเดินทางไปต่อเครื่องผ่านฮับของสายการบินตะวันออกกลาง แล้วก็ภูมิภาคอื่นๆในยุโรป เช่นนะคะ ดูไบ ตุรกี เวียนนา แฟรงก์เฟิร์ต เป็นหลักค่ะการผลักดันให้มีการเปิดบินตรงก็จะติดปัญหาเรื่องของเครื่องบินที่ไม่มีเพียงพอหลังเกิดโควิดนะคะ ดังนั้นในช่วงตารางบินฤดูหนาวนี้ที่ได้เริ่มในเดือนตุลาคมค่ะ ททท.จึงเข้าไปสนับสนุนเครื่องบินเช่าเหมาลำ โดยมีเที่ยวบินจากโปแลนด์นะคะ เช็ก และก็สโลวาเกีย ลงที่กรุงเทพ ภูเก็ต กระบี่ แล้วก็ร่วมกับบริษัทเรนโบว์ของโปแลนด์ค่ะ จัดเที่ยวบินเช่าเหมาลำเข้าไทย เพิ่มที่นั่งอีก เจ็ดพัน ที่นั่ง แล้วก็ขยายเวลาให้บริการถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยนะคะ ทำให้ ยอดขายนั้นต่อเนื่องไปถึงช่วงสงกรานต์ได้นั่นเองค่ะ ปีนี้นะคะ การเพิ่มเส้นทางการบินเช่าเหมาลำใหม่ สอง เส้นทางด้วยกันจากโปแลนด์ก็คือเมืองพอสแนนถึงกรุงเทพ และก็เมืองคาโตวิเชถึงภูเก็ตค่ะ จากจำนวนเที่ยวบินจากยุโรปตะวันออกที่เข้าไทยรวมแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น ที่นั่งด้วยกัน เป็นการเพิ่มที่กรุงเทพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มที่ภูเก็ต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตลาดเช็กนะคะ สโลวาเกีย โรมาเนีย ฮังการี บัลแกเรีย จะเน้นส่งเสริมการขายร่วมกับ Travel Agent ค่ะ แล้วก็การทำตลาดเข้าถึง Consumer ผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วก็ Influencer โดยตลาดหลักนะคะ จะเน้นตลาดครอบครัว ตลาดกอล์ฟ และก็ดำน้ำ ซึ่งก็จะขยายต่อไปยังเกาะเต่าและเกาะพะงันค่ะ อีกทั้งในโอกาสที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงปาร์คนะคะ จะครบรอบ สิบ ปีค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีแผนที่จะจัดงานไทยสตรีทเฟสนะคะ ในช่วงฤดูร้อนก็คือประมาณเดือนสิงหาคม เพื่อที่จะสร้างการรับรู้และนำเสนอวัฒนธรรม โดยเฉพาะอาหารซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคนท้องถิ่นค่ะส่วนทางด้านของนางสาวนันทาสิริรณสิรินะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานโรมค่ะ ก็ได้เผยค่ะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงโรม ได้ดูแลพื้นที่ตลาดยุโรปใต้ เจ็ด ประเทศด้วยกัน ก็คืออิตาลี สเปน โปรตุเกส อิสราเอล กรีซ ตุรกี และก็ไซปรัสนะคะกำลังมีแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวสเปน อิตาลี อิสราเอล เดินทางเข้าไทยเพิ่มสูงขึ้น โดยคาดว่าในปีนี้ เจ็ด ตลาดรวมกันก็จะดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยได้ถึง หนึ่ง ล้านคนด้วยกันค่ะ กลยุทธ์สำคัญนะคะก็คือ Airline Focus ค่ะที่ได้กล่าวไป เพื่อจูงใจสายการบินในการเปิดเส้นทางบินเข้าไทย เช่นตลาดนักท่องเที่ยวสเปนค่ะ ก็ได้ร่วมกับ Iberojet นะคะ ที่เปิดบินตรงเข้ากรุงเทพ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง เที่ยวบินต่อสัปดาห์ แล้วก็เพิ่มเป็น สอง เที่ยวบินต่อสัปดาห์ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวสเปนมักจะหนีความวุ่นวาย เดินทางจากกรุงเทพมาต่อยังที่กระบี่ หรือเดินทางขึ้นไปทางภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็อยู่ระหว่างการขยายโปรแกรมการท่องเที่ยวลงไปยังพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเพิ่มเติมนะคะ เช่นจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลาค่ะ ส่วนตลาดอิสราเอลค่ะ ก็จะมีสายการบินอาเกียค่ะ เปิดบินจากเทลอาวีฟเข้าไทยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ส่วนตลาดอิตาลีค่ะ นอกจากจะมี ไอ ที เอ Airways แล้วนะคะ ก็เปิดบินจากอิตาลีเข้าไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังร่วมมือกับค่ายมวยค่ะ จัดแพ็กเกจขายมวยไทยนะคะ มาฝึกซ้อมตามค่ายมวย Spirit of Thailand Fight ค่ะ เพื่อเอาคนชนะไปขึ้นเวทีราชดำเนินหรือว่าลุมพินี เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของชาวยุโรปเขาละค่ะ ขณะที่ตลาดตุรกีค่ะ จัดว่าเป็นตลาดดาวรุ่งนะคะ เติบโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่ามีเที่ยวบินตรงเข้าไทย ทั้งจากสายการบิน Turkish Airlines ที่มีเที่ยวบินเข้ากรุงเทพถึง สิบเจ็ด เที่ยวบินต่อสัปดาห์ แล้วก็เข้าภูเก็ตอีก สาม เที่ยวบิน โดยมีอัตราบรรทุกผู้โดยสารสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงการเปิดบินของสายการบินไทยเข้าตุรกีเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของวีซ่าฟรีค่ะ ทำให้ตลาดที่มีโอกาสขยายได้อีก ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะเน้นเจาะกลุ่ม ไฮเอนด์ เป็นหลักนะคะ โดยตั้งเป้าตลาดนี้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ล่ะค่ะแล้วก็ยังมีการเจาะกลุ่ม Niche Market นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสปอร์ตค่ะ ที่ค่อนข้างมาแรงในตลาดยุโรปใต้ โดยเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยมีการสื่อสารเพื่อเจาะกลุ่มนะคะ Football Lover Golf Lover Volleyball Lover Muay Thai Lover และก็ Marathon Lover ค่ะ เพื่อสร้างพื้นที่สื่อและก็ทำให้มีการพูดถึงประเทศไทยในวงกว้างนะคะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเจาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นเป็นมิตรต่อกลุ่ม แอล จี บี ที คิว จึงเจาะกลุ่มนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะตลาดอิสราเอล สเปน และอิตาลีค่ะ เพื่อวางตำแหน่งประเทศไทยให้เป็น Friendly Destination สำหรับ แอล จี บี ที คิว ค่ะ การเจาะกลุ่ม Digital Nomads นะคะ แล้วก็ Startup ไม่ว่าจะเป็นเกาะพะงันที่มีความโดดเด่นในเรื่องของกลุ่ม Nomad โดยเฉพาะตลาดอิสราเอลค่ะ เนื่องจากว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่รองรับทั้ง Wi-Fi Co-working Space ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขยายไปยังตลาดอื่นๆด้วยนะคะ การผนวกบริการเสริมเพื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายโดยหารือกับทัวร์ โอเปอเรเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มบริการด้าน Wellness เช่น การดีท็อกซ์นะคะ หรือว่าการดริปวิตามิน ซึ่งก็ไม่ใช่บริการทางการแพทย์ เพื่อเสนอขายในแพ็กเกจค่ะ เพื่อเจาะกลุ่มตลาดยุโรปใต้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็ล้วนเป็นกลยุทธ์นะคะ ในการกระตุ้นตลาดยุโรป ที่ยังคงเป็นเป้าหมายหลักในการเติบโต สวนทางกับการหดตัวของตลาดระยะใกล้ที่เกิดขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกระตุ้นนะคะ นักท่องเที่ยวชาวยุโรป ซึ่งก็คือตลาดระยะไกลค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็หันมาสนใจประเทศไทยโดยรวมเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ก็นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยสารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทยกันนะคะ วันนี้ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย ตอน ทรงต่อลมหายใจโขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยให้คงอยู่สืบไป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เป็นลำดับมาในด้านศิลปะวัฒนธรรม มีการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญามรดกวัฒนธรรมแขนงต่างๆ ในแผ่นดินไทยให้คงอยู่โดยเฉพาะโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย และเป็นมหรสพหลวงที่รุ่งเรืองมาช้านาน โดยสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงมีพระราชสวนีให้ศึกษาค้นคว้าการแสดงโขนตามแบบโบราณราชประเพณี พร้อมฟื้นฟูองค์ความรู้ในการสร้างเครื่องแต่งกายโขนให้งดงามตามธรรมเนียมเดิม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญและศิลปินในสาขาที่เกี่ยวข้อง ศึกษาข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับการแต่งกายโขนในละครโบราณอย่างละเอียด เพื่อจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนละครขึ้นใหม่ ตลอดจนพัฒนาศิลปะการแสดงหน้าโขนละครให้มีความร่วมสมัย โขนพระราชทานเรื่องรามเกียรติ์ชุดศึกพรหมาสตร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเป็นปฐมบทแห่งโขนพระราชทานที่ประสบความสำเร็จ ได้รับความชื่นชมในเรื่องของความงดงามของเครื่องแต่งกาย ความวิจิตรการตาของฉากและเทคนิคต่างๆ กระบวนการรังสรรค์เครื่องโขนที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และเกือบสูญสลายไปตามกาลเวลาให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ถือเป็นมรดกล้ำค่าของชาติที่ชาวไทยทุกคนควรร่วมกันอนุรักษ์ไว้ด้วยความหวงแหนยิ่งชีพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาแห่งการทรงงาน ทรงอุทิศพระวรกายในการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่คู่ชาติ หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญ คือการฟื้นฟูโขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยให้กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง เมื่อครั้งโขนเริ่มเลือนหาย พระองค์ทรงมีพระราชสวนีให้ศึกษาแบบแผนโบราณ เพื่อรักษาเอกลักษณ์ในท่วงท่ารำ บทกาพย์ ดนตรี และเครื่องแต่งกาย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญ รวบรวมข้อมูล สร้างเครื่องแต่งกายใหม่อย่างวิจิตร และพัฒนาให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ โดยยังคงความขลังของศิลปะดั้งเดิม ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล โขนไทยได้รับการเผยแพร่สู่เวทีนานาชาติ จนนำไปสู่การขึ้นทะเบียนของยูเนสโก เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ต่อมาในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ได้จัดแสดงโขนพระราชทานรามเกียรติ์ ตอนสะกดทัพ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ศิลปะชั้นสูงของไทย พระราชกรณียกิจด้านศิลปะวัฒนธรรมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไม่เพียงฟื้นฟูศิลปะแห่งชาติ หากยังปลูกฝังคนไทยให้ตระหนักในรากเหง้าและความงดงามของความเป็นไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย